ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า ไม่ต้องหาถ้อยคำหวานหวานอย่างที่เคยก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักฉันคนเดียวเท่านั้น หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้า แต่ขอให้รักเท่าเดิม ไม่ต้องมีเพิ่มเติม แต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม ไม่ต้องฝืนตัวเองเพื่อฉัน ไม่